สวัสดีค่ะ เนยภูสมิตาจากเพจ Passion to Win นะคะ เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณค่ะ วันนี้นะคะเนยจะมาเล่าต่อนะคะใน chapter ที่ สอง ค่ะ เรื่อง Design Sprint in Action ค่ะ ใครยังไม่ได้ฟัง chapter แรกนะคะ เนยแนะนำให้ไปฟังก่อนนะคะ เพราะว่าเนยเนี่ยพูดถึง Overview นะคะ แล้วก็ concept คร่าวๆไว้นะคะ ในส่วนของ Design Sprint ค่ะ เดี๋ยวเนยจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังในตอนที่สองกันต่อเลยค่ะ ใน chapter นี้นะคะ เนยจะมาลงรายละเอียดค่ะ ก็คือกระบวนการใน ห้า วันนั้นเนี่ย ทุกคนยังจำได้อยู่ไหมคะว่ามีกระบวนการอะไรบ้าง เดี๋ยวเนยขออนุญาต recap ให้ฟังสั้นๆนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเนยจะพูดถึงเรื่องของ overview process แล้วก็ step นะคะ โดยที่จะมีกระบวนการ map sketch design prototype นะคะ แล้วก็ test นั่นเองค่ะอ่า เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในหน้านี้นะคะ เราจะเห็นว่า overview ของมันนะคะ มันคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนอะ วันแรกเนี่ยก็คือ map ค่ะ คือการทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้แลกเปลี่ยนมุมมองของกันและกัน แล้วก็สร้างเป็นไอเดียเบื้องต้น หรือจะเขียนเป็น how might we ก็ได้นะคะ ซึ่งการเขียน how might we เนี่ยต้องไม่กว้างและไม่แคบจนเกินไปค่ะสองนะคะ การสเก็ตค่ะ คือการเอาไอเดียมาต่อยอดให้ถึงแนวทางในการแก้ปัญหา แล้วมาเลือกกันค่ะว่าตัวไหนเนี่ยมันน่าสนใจ หรือตัวไหนเนี่ยสามารถเลือกไอเดียมาในแต่ละ component ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะสาม ก็คือการดีไซน์ค่ะ อันนี้เราจะเริ่มต้นจากสมมติฐานมาจากไอเดียที่เราเลือกมาค่ะ และหาทางพิสูจน์ หรือการตั้งเป้าหมายร่วมกันเพื่อหาสิ่งที่เราเนี่ยต้องการจะมุ่งเน้นค่ะสี่ Prototype นะคะ หรือว่าการสร้างต้นแบบออกมาให้เสมือนจริงที่สุดค่ะ เช่นการทำ Mock Up Keynote หรือว่า PowerPoint นะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์บริการนะคะ ก็ควรจะ Prototype การบริการด้วยค่ะ อย่างเช่นการ Role Play นะคะ หรือถ้าเกี่ยวกับพัฒนา Product นะคะ ก็ควรจะ Mock Up หรือทำหน้ากากเสมือนจริงขึ้นมาค่ะ เพื่อจะได้เอาตัว Prototype นี้นะคะ มาช่วยกันคอมเมนต์นั่นเองค่ะ และข้อที่ห้านะคะ ก็คือการ test ค่ะ คือการทดลองกับ prototype ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ เราจะต้องทดสอบนะคะว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั้นเนี่ยมัน work หรือมันไม่ work นะคะ โดยออกไปถามกับผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเนยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปลงในแต่ละวันกันค่ะ เราเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ก็คือวันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นวันที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันค่ะ understand นั่นเองค่ะ start at the end นะคะ ตั้งเป้าหมายระยะยาวทีมเนี่ยต้องมองเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ตรงกันค่ะว่า outcome ที่ต้องการหลังจากจบกระบวนการนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถามคนในทีมนะคะก็ต้องตอบคำถามให้ได้ค่ะว่าทำไมเราถึงทำโปรเจกต์นี้นะคะ แล้วก็ต้องการเห็นอะไรในอีก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีต่อจากนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการ ask the expert ค่ะ ก็คือถามผู้เชี่ยวชาญค่ะ แน่นอนค่ะ ไม่มีใครนะคะ รู้ทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยข้อมูลเจ๋งๆของเรานะคะ ถูกกระจายตัวอยู่กับคนในทีมนะคะ แล้วก็อยู่ภายในองค์กรของเราเนี่ยแหละค่ะ ขณะที่ทำสปรินต์นะคะ เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลพนักงาน หรือว่าคนที่จะไปสัมภาษณ์เขานะคะ เพื่อทำความเข้าใจค่ะ ซึ่งการซักถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็เป็นหนทางนึงค่ะ ที่ค่อนข้างดีและก็เร็วที่สุดด้วยค่ะ การตัดสินใจที่จะคุยกับใครสัมภาษณ์ใครนั้นเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยค่ะสำหรับการทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราควรที่จะเลือกผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เหมาะสมด้วยค่ะ และควรจะมีหลากหลายผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นทีมกลยุทธ์ ทีมขายหรือว่าทีมเทคนิคต่างๆเป็นต้นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีหลายมุมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในวันแรกนะคะที่เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจเห็นภาพกันแล้วนะคะ ทุกคนในทีมเนี่ยจะต้องทำการจดบันทึกข้อมูลต่างๆ หรือเขียนสิ่งที่เรียกว่า how might we ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นไปได้ไหมนะคะ ที่จุดๆๆแบบนี้นะคะ ก็ให้เราลองเขียนดูค่ะ จุดประสงค์นะคะ ก็เพื่อนำการจดบันทึกของทุกคนนะคะ มาจัดเรียงลำดับความสำคัญค่ะ โดยวิธีการก็คือเหมือนกับว่าแต่ละคนนะคะ ก็ไปเขียนไอเดียของตัวเองไว้ใน Post-it นะคะ ทีละแผ่น พอหมดวันก็เหมือนกับเอา Post-it ของแต่ละคนนะคะ มารวมกันค่ะ แล้วเราก็มานั่งจัดข้อมูลกันนะคะ ว่าโอเคอ่ะคนนี้พูดถึงเรื่องของลูกค้า คนนี้พูดถึงเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเราแบ่งประเภทของไอเดียในแต่ละคนแล้วนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าไอเดียไหนเนี่ยมันดีที่สุดค่ะ บันทึกที่โดดเด่นเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยเรานะคะในการตัดสินใจค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือปัญหาอะไรดีนะคะ ที่เราควรจะไปแก้ไขค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ make a map ค่ะ make a map เนี่ยคือเหมือนการทำแผนที่ง่ายๆค่ะ ที่ใช้แทนรายละเอียดที่ซับซ้อนมากมายค่ะ แผนที่ที่ว่านี้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ เพราะในตอนบ่ายของวันจันทร์นะคะ เราเนี่ยจะต้องใช้แมปนี้นะคะ เพื่อคัดเลือกปัญหาต่างๆ ที่มีอยู่มากมายทิ้งไปค่ะ จนเหลือเป็นเฉพาะจุดนะคะ ที่เราจะมาทำการสปรินต์แบบนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในสัปดาห์นั้นนะคะ แผนที่นะคะจะเป็นตัวกำหนดโครงสร้างการร่างแนวทางแก้ปัญหา และชิ้นงานต้นแบบอีกด้วยค่ะ การจัดทำแผนที่นะคะ ก็มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ อันแรกเนี่ยให้เราเขียนผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่า user นะคะ ไว้ทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญทั้งหมดในเรื่องราวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักหมายถึงลูกค้าที่หลากหลายประเภทนะคะ หรือบางกรณีอาจไม่ใช่ลูกค้าก็ได้ค่ะ เช่นในตัวอย่างก็คืออาจจะเป็นผู้รับผู้ส่งแบบนี้ก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะให้เราเขียน goal ค่ะ ก็คือเขียนเป้าหมายนะคะ ไว้ทางขวาสุดเลยนะคะ การค้นหา ตอนสุดท้ายของเรื่องราวเนี่ยมักจะทำง่ายกว่าการหาตอนกลางของเรื่องหลายเท่าเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ซ้ายแล้วนะคะ ก็คือผู้เกี่ยวข้อง และเราก็ได้ขวาแล้วนะคะ ก็คือ ผลลัพธ์ที่เราอยากไปถึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเขียนคำพูดแล้วก็ลูกศรไว้ตรงกลางค่ะ เน้นความเรียบง่ายค่ะ กระบวนการในแผนที่นะคะ ควรจะมีตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ขั้นตอนค่ะ แต่ว่าถ้าเราเขียนเกิน ยี่สิบ ขั้นตอนขึ้นไป อันนี้มันจะค่อนข้างดูยากแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะ ก็ควรใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ ในการช่วยกันร่างแผนที่นี้ขึ้นมาค่ะ และสามารถอัปเดตแล้วก็แก้ไขร่างแผนที่นี้ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาในส่วน Pick a Target ค่ะ ก็คือทีมเนี่ยต้องเลือกเป้าหมาย สโคปปัญหาให้ชัดเจนค่ะ เพื่อตั้งโจทย์ที่ดีให้ทุกคนเนี่ยสามารถร่วมแก้ปัญหาได้ภายใน หนึ่ง อาทิตย์ อย่าลืมค่ะว่า solution ที่ดีมาจากการแก้ปัญหาและตั้งคำถามที่ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาทำการโหวตกันเลยค่ะ โดยใช้ dot vote นะคะ หลังจากผ่านกระบวนการโหวตต่างๆแล้วนะคะ ผู้ตัดสินใจหรือว่า decision maker นะคะ ต้องเลือกลูกค้าเป้าหมายหนึ่งกลุ่มค่ะ และเหตุการณ์สำคัญหนึ่งอย่าง เพื่อที่ทุกคนในทีม Sprint นะคะ จะได้รับข้อมูลตรงกัน และเข้าใจวัตถุประสงค์ของสัปดาห์นี้ค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนในทีมค่ะ รู้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะต้องโฟกัสกับอะไรค่ะ สรุปวันจันทร์นะคะ เราจะต้องเริ่มทุกอย่างจากผลลัพธ์ที่เราอยากเห็นในตอนสุดท้าย เขาเรียกว่า start with the end in mind นั่นเองค่ะ ในการกำหนดเป้าหมายทุกครั้ง สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ คือการมีสมมติฐานที่ผิดพลาดค่ะ ยิ่งปล่อยให้สมมติฐานแบบนั้นอยู่ต่อไปโดยไม่ยอมตรวจสอบนะคะ ความเสี่ยงเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราทำสปรินต์นะคะ จึงเป็นโอกาสทองค่ะ ที่เราจะช่วยกันตรวจสอบนะคะ สมมุติฐานทั้งหลายค่ะ ขอให้เปลี่ยนสมมุติฐานเหล่านั้นนะคะ เป็นคำถามและค้นหาคำตอบออกมาค่ะ ต่อไปนะคะ เรากำลังจะพูดถึงวันอังคารค่ะ ก็คือการสเก็ตนั่นเองค่ะ การสเก็ตก็คือเหมือนการสร้างไอเดียแล้ววาดมันออกมานะคะ หลังจากนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยจะเริ่มต้องคุยกันน้อยลงแล้วค่ะ เราจะถือว่าการแลกเปลี่ยนไอเดียและก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยได้จบลงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปทุกคนจะต้องเริ่มตกตะกอนความคิดค่ะ แล้วก็เริ่มลงรายละเอียดให้กับแนวคิดที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่า working alone together ค่ะ เป็นการสร้างไอเดียแบบคนเดียวค่ะ เพราะว่าสามารถลงรายละเอียดได้มากกว่าค่ะ ปกตินะคะ เวลาที่เราคุยกันถึงไอเดียเนี่ยมันมักจะฟุ้งใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเอาชนะกันนะคะ แล้วก็เสียเวลาเพื่อสื่อสารกันด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะมันไม่ต้องคุยกันค่ะ อยู่กับตัวเองค่ะ แต่ว่าจะทำงานไปแบบว่าทำพร้อมๆกัน แต่ว่าแยกกันทำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนของการทำสเก็ตค่ะ เราจะแบ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ ในการจดแนวคิดต่างๆที่เราเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกค่ะ ยี่สิบ นาทีต่อมานะคะ เราก็คือจะเขียนไอเดียค่ะ ขั้นนี้นะคะ แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปคิดไอเดีย แล้วก็เขียนมาเป็นแผนภาพ เป็นตัวหนังสือก็ได้นะคะ เมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆลองดูค่ะว่าไอเดียของตัวเองเนี่ย อันไหนมันน่าสนใจนะคะ ก็เลือกหยิบมาอันนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แปด นาทีค่ะ ให้เราเขียน crazy idea ค่ะ บางทีนะคะ ไอเดียที่เราสร้างมาเนี่ย มันก็สามารถออกมาได้หลายแบบค่ะ แล้วก็ crazy idea นี้นะคะ เป็นการจำกัดเวลาไม่ให้เราแบบใช้เวลามากเกินไปค่ะ จากรูปเราจะเห็นว่ามันมีการแบ่ง แบ่งหน้ากระดาษนะคะ ออกมาเป็น แปด ช่องค่ะ แล้วก็ใส่ไอเดียนั้นไว้ใน crazy idea นะคะ เราก็มาถึงวันพุธกันแล้วนะคะ วันที่เราจะต้องดีไซน์ค่ะ ย้อนไปถึงวันแรกกันนิดนึงนะคะ ที่เนยพยายามบอกว่าวันแรกเนี่ยคือวันที่เราให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นภาพตรงกันก่อนเนาะ จากนั้นนะคะเราก็เขียน how might we ค่ะ ก็คือแนวทางการแก้ปัญหานะคะ เพื่อที่ว่าจะเตรียมการไว้สำหรับวันที่สองค่ะ เสร็จแล้วนะคะในวันที่สองเนี่ยให้เราหยิบเอา topic how might we ที่คุยกันในที่ประชุมนะคะ ออกมาคุยกันค่ะว่าเออแล้วเราจะมีการแก้ปัญหายังไงนะคะ จนมันเริ่มแบบว่าเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ก็เลยออกมาเป็นไอเดียของแต่ละคนค่ะ มาถึงวันที่สามนะคะ ก็คือวันที่เราจะต้องดีไซน์นะคะ คือวันที่เราต้องตัดสินแล้วค่ะว่าเราเนี่ยจะไปทางไหนค่ะ จากภาพเราจะเห็นว่า turn the winning sketch into storyboard นะคะ ก็คือก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจนะคะ เราจะดู solution ทั้งหมดก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆวิเคราะห์มันไปพร้อมๆกันค่ะ รูปแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับการทำงานของมนุษย์มากเลยนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า the sticky decision ค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนย่อยๆนะคะ ขั้นตอนแรก Art Museum ค่ะ ให้เราเนี่ยเอาไอเดียที่เขียนไว้เนี่ยมาติดบนข้างฝาแบบเดียวกับในพิพิธภัณฑ์งานศิลปะนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยก็เดินดูไอเดียต่างๆแบบเงียบๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆพิจารณาไปทีละไอเดียค่ะ ขั้นตอนที่สองคือ heat map ค่ะ อย่าเพิ่งให้คนที่คิดไอเดียออกมาอธิบายนะคะ เพราะว่าคนที่เขา present เก่งหรือคนที่เขาแบบมีตำแหน่งใหญ่กว่านะคะ อาจจะ lead ไอเดียนั้นไปเลยค่ะ แต่ว่าให้เรานะคะใช้วิธีการถ้าชอบไอเดียของใครนะคะ เอาสติกเกอร์ไปแปะแทนค่ะ สติกเกอร์เนี่ยจะทำให้เรามองเห็นค่ะว่าทีมเนี่ยสนใจไอเดียไหนเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หากมีคอมเมนต์หรือคำถามนะคะ ก็สามารถติดไว้ที่ข้างๆไอเดียนั้นได้ค่ะ ปัญหาก็คือเจ้าสติกเกอร์นะคะ จะบอกได้เลยนะคะว่าทีมเนี่ยสนใจอะไรค่ะ แต่ก็ ยังทิ้งคำถามไว้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ค่ะว่าไอเดียนี้มันมีคำถามอะไรบ้างที่ยังตอบไม่หมด หรือว่าทำให้คนอ่านสงสัยกับไอเดียดังกล่าวค่ะ ต่อไปอันที่สามนะคะ ก็คือแต่ละไอเดียเนี่ยจะได้เวลาในการตอบคำถามอย่างรวดเร็วประมาณ สาม นาทีค่ะ โดยคนที่จะเป็นคนนำเนี่ยนะคะ จะชี้ไปที่กลุ่มของสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ที่มีเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ถามคนในทีมค่ะว่าชอบอะไรจากไอเดียนี้นะคะ เมื่อฟังคำอธิบายจบนะคะ ก็จะมีคนนึงค่ะที่คอยจดออกมานะคะ แล้วก็ติด Post-it ไว้ค่ะ ถ้ายังมีไอเดียเด็ดๆที่คนนำไม่ได้ชี้ไปนะคะ ก็ให้ทีมเนี่ยช่วยกันบอกไอเดียค่ะ แล้วก็อธิบายกันค่ะ ขณะที่คุยกันนะคะ คนที่เป็นเจ้าของไอเดียเนี่ยก็คือจะต้องยังไม่พูดอะไรนะคะ จนกระทั่งครบทุกไอเดียแล้วนะคะ จึงถึงพูดถึงสิ่งที่คนอื่นในวงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พูดนะคะ หรือว่าอาจจะมีการตอบคำถามนะคะ ในสิ่งที่คนในทีมเนี่ยมีข้อสงสัยกับไอเดียนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ค่ะ เมื่อทุกคนได้ฟังครบแล้วนะคะ ก็ให้คนเนี่ยเน้นย้ำถึงเป้าหมายค่ะ แล้วก็เน้นย้ำถึงคำถามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่วันแรกค่ะ แล้วให้เวลาเขียนไอเดียเพิ่มเติมในแต่ละสเก็ตเป็นเวลาอีก สิบ นาทีค่ะ จะเป็น Post-it ติดเพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการโหวตค่ะ โดยการติดสติกเกอร์วงใหญ่นะคะ ลงไปในไอเดียค่ะ เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยเกิดการตัดสินใจ และใช้ความคิดกันแต่ละไอเดียเพื่อโหวตนะคะ พอโหวตเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนอธิบายค่ะว่าทำไมถึงเลือกอันนี้นะคะต่อไปนะคะก็จะถึงช่วงบ่ายของวันพุธแล้วค่ะ ช่วงบ่ายนี้นะคะจะเป็นวันที่เราจะเอาไอเดียที่เลือกไว้มาลงรายละเอียดค่ะ โดยจะใช้เทคนิคการวาด storyboard เพื่ออธิบายลำดับขั้นของหน้าจอ หรือจะเป็นลำดับขั้นของการใช้งานก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการ dot vote ค่ะ แล้วก็พยายามมา reframe solution ค่ะ โดยเอาไอเดียของเพื่อนๆที่เสนอมาแบบเจ๋งๆค่ะ เอามาแปะไว้ตรงนี้นะคะ เอาอันนี้ไปเพิ่มตรงนั้นประมาณนี้นะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเลือก component ที่ชอบได้ค่ะ ก็คือเอาไอเดียที่ชอบของแต่ละส่วนนะคะ มาประกอบร่างกันนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ วันที่เรามาทำ prototype กันค่ะ จาก storyboard นะคะ ที่เราทำไปเมื่อวันที่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือการสร้างต้นแบบนะคะ เพื่อใช้ในการทดสอบวันสุดท้ายค่ะ เพื่อที่จะได้ feedback ที่สมจริงมากที่สุดค่ะ หน้าตาต้นแบบของเรานะคะ ควรจะมีความสมจริงมากพอที่จะเล่าเรื่องให้เห็นภาพได้ค่ะสำหรับโปรแกรมนะคะที่สามารถช่วยทำ prototype นะคะ มีแนะนำอยู่หลายรูปแบบเลยค่ะ เช่นโปรแกรม Marvel หรือ InVision นะคะ สามารถสร้างต้นแบบเพื่อจำลองการกดปุ่มนะคะ บนหน้าจอที่แสดงบนมือถือได้ค่อนข้างสมจริงค่ะ หรือว่าใครถนัด PowerPoint Keynote ก็ได้นะคะ ต่อไปก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่เราจะได้ทดสอบตัวต้นแบบของเราค่ะ กับผู้ที่จะมา test ระบบนั่นเองนะคะ ก่อนจะทำการทดสอบนะคะ เราจะต้องเตรียมสคริปต์สำหรับทดสอบค่ะ และสรุปว่าจะให้ใครทำหน้าที่เป็นผู้สัมภาษณ์คนที่จะทำการทดสอบค่ะ การสัมภาษณ์นะคะ ในหนังสือเนี่ยแนะนำให้เราทำห้าขั้นตอนค่ะ อันแรกคือสร้างความคุ้นเคยก่อนเริ่มค่ะ สองคือถามคำถามปลายเปิดนะคะ เพื่อให้รู้บริบทของลูกค้าค่ะ สามเนี่ยให้เราแนะนำตัว prototype นะคะ สี่เนี่ยบอกรายละเอียดของงานเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทดลองใช้ prototype ค่ะ ห้าก็คือสรุปความรู้สึกและก็ความคิดของลูกค้านั่นเองค่ะ การสัมภาษณ์เนี่ยควรเป็นแบบเดี่ยวๆแล้วให้คนอื่นๆนะคะไปอยู่ห้องอื่นค่ะ เหมือนคล้ายๆกับแบบอาจจะฉายจอโปรเจคเตอร์ไว้นะคะ แล้วก็ดูสีหน้าของคนที่ test ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจะช่วยลดความเครียดของลูกค้าได้ค่ะ ต่อไปนะคะในห้องของทีมงานที่ทำการถ่ายทอดสดค่ะ ก็ให้คนที่เป็นทีมงานนะคะ คอยเอ่อจดบันทึกนะคะ แล้วก็คอยสังเกตสีหน้าแววตาของคนที่มา test นั่นเองค่ะ ในการสัมภาษณ์นะคะ การสัมภาษณ์กลุ่มผู้ใช้ ห้า คนก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ พอได้คอมเมนต์มาจากลูกค้าแล้วนะคะ เราก็รู้แล้วค่ะว่าคราวนี้เราจะแก้ตรงไหนปรับตรงไหนนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากการทำทดสอบเสร็จนะคะ ทางทีมงานก็ต้องช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้จากการทดสอบครั้งนี้ค่ะ ก่อนที่จะทำการตัดสินใจค่ะว่าตัวต้นแบบของเราเนี่ยยังมีจุดที่จะต้องปรับปรุงอีกไหมก่อนที่จะทำหรือว่าเริ่มพัฒนาอย่างจริงจังต่อไปนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ Design Sprint นะคะ ทั้ง ห้า วันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ไอเดียเทคนิคกระบวนการที่เอาไปทำงานต่างๆนะคะ เนยขอบอกแบบนี้ค่ะ ที่เนยเล่ามาทั้งหมดนะคะ เป็นการสรุปนะคะ จากการที่เนยเนี่ยได้ไปทำ hackathon นะคะ ซึ่งไปทำโปรเจกต์จริงๆ โดยการใช้หลัก Design Sprint นะคะ ก็เลยเอาเทคนิคมาแชร์กัน ซึ่งอาจจะมีข้อมูลเนื้อหาบางส่วนนะคะ ที่อาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆในหนังสือนะคะ เพราะว่านี่คือการ เอ่อ เขาเรียกว่าเอามาปรับให้อยู่ในรูปแบบนะคะ ที่เหมาะสมนะคะ กับ กับโปรเจกต์ของตัวเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่ต้องการศึกษาข้อมูลเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถไปหาซื้อได้นะคะ เขามีหนังสือนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Sprint How to Solve Big Problem and Test Idea in Just Five Days นะคะ ผู้เขียนก็คือคุณเจค แนป คุณจอห์น เซรัสกี้นะคะ แล้วก็คุณบราเดนโควิดนะคะ และก็มีแปลไทยด้วยค่ะ ชื่อ Sprint สร้างไอเดียไหนก็ได้ใจลูกค้าใน ห้า วันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ